เสียงเกษตรมาแล้วจ้า ตอนปลูกยังไงให้ได้ยอด
บางคนเขาว่าปลูกง่าย แต่ผมมาผมมาทำแล้วมันไม่ง่าย เขียววันนี่
ครับ
แล้วปอดเขาจะเนี่ยนมเขาจะขาว
สิ่งสำคัญในการปลูกผักกระเฉดคืออะไรครับ
คือน้ำ น้ำอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยตัวสำคัญ
ครับ
ครับ แล้วก็จะมีมีสองตัวเนี่ยมีน้ำกับปุ๋ย
ครับ
ปุ๋ยถ้าใช้ทั่วไปไม่ได้
อืม
เพราะเขาต้องมีสูตรของเขา
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนครับ
ขับรถสิบล้อมาทำนา
ครับ
ทำนาแล้วก็หันมาปลูกผักกระเฉดแต่ก็ตอนนั้นตัดส่งเขายังกำละสามบาทห้าสิบ
ตลาดขายกันเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณสิบห้าบาทถึงสิบแปดบาท
ตอนนี้ โอ้โฮ
บางเจ้าก็ยี่สิบบาทสิบห้า สิบหกยอดอันนี้กำเป็นกำไปเลยถ้ายอดใหญ่
ครับ
แล้วก็ลดลงมา
อะฮะ
ประมาณสิบห้า
ครับ
แต่ไม่ไม่ไม่ให้ขาดสิบห้า สิบหก
การดูแลยากไหมครับ
ก็ต้องดูแลกันทั่วไปมันปลูกไม่ใช่บางคนเขาว่าปลูกง่าย แต่ผมมาผมมาทำแล้วมันไม่ง่ายพอเขาเริ่มหว่านข้าวนี่
ครับ
พอหว่านข้าวได้เดือนเนี่ยตอนนี้ต้องระวังยาฉีดฆ่าหญ้าแล้วถ้ามานี่จะใช้ไม่ได้เลยเมื่อเมื่อสมัยก่อนนะผมที่บ้านผมโน้นที่บ้านนะ
ครับ
เขาใช้ลำลำลำข้าวแล้วเนี่ย
อือฮึ ครับ
อ่าแล้วก็ต้องเดินย่ำน้ำให้ข้นไปหมดแต่ทีนี้เปลี่ยนไปแล้วใช้ลำไม่ได้เรื่องใช้ปุ๋ยใช้ฮอร์โมนอย่างเดียวแต่นี้เนี่ยใช้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้ฮอร์โมนไม่
อืม โอ้โฮ
ไม่ได้เรื่อง
มีวิธีการปลูกยังไงบ้างครับ
อันนี้อันนี้ที่นา
ครับ
ก็ไถรถไถ รถไถมาตี ไถก่อนก็ได้ไถบางบางบางนั่นก็ไม่ต้องไถ
ครับ
บางเจ้าเขาก็ตีไปเลย
ครับ
ตีมันตีเทือก
ครับ
นาอย่างเงี้ย
อะฮะ
ครับแล้วก็ทีนี้ก็พอน้ำใส น้ำใสก็ปลูกผัก
ครับ
ตอกหลักเงี้ยก็พันนี่มันเมื่อช่วงนั้นตายไปครั้งหนึ่งก็บางที่มันก็ไม่ตายมันเหลือจากนั่นมันก็ไปเก็บมาไปเก็บมาวางมาปลูกนิดๆหน่อยๆ
ครับ
แล้วก็เราขยายพันธุ์ไปแต่เมื่อก่อนที่ปลูกแปลงโน้นผมไปซื้อพันธุ์วิหารแดงผมสั่งเข้ามา
ครับ
เขาสั่งพันธุ์เขา
อืม
ในคลองอ่ะ
ครับ
ครับเสาเนี่ยนี่กอหนึ่งนะนี่ผมรวบเขาเรียกรวบมานะ
ครับ ครับ
รวบสองครั้งแล้ว
อืม
แต่คนอื่นเขาจะทำอย่างผมผมรวบตอกครั้งหนึ่งปลูกมัดตอก
ครับ
แล้วก็รวบครั้งครั้งที่สองมัดตอก
อืม
และครั้งที่สามจะพันพอยอดประมาณแค่นี้ประมาณแขนหนึ่งอ่ะแล้วก็ตัด
ใช้เวลานานไหมที่จะเก็บได้ครับ
ก็ถ้าอากาศดีๆถ้าไม่ไม่มีอะไรถ้าถ้าไม่มีกระทบยงกระทบยานะก็อาทิตย์กว่าๆก็ปล่อยไปงี้ก็เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยแล้วเวลานั้นแล้วก็ไล่แหนออกจากกอ
ครับ
ไล่แหนออกเนี่ยกออยู่เงี้ย
ครับ อืม
พอแหนในกอมีมันเกิดขึ้น
ครับ
นะแล้วก็ทีนี้เราก็เก็บไปมีดสองมีดสามมีดห้าอะไรก็ว่ากันไปร้อนๆอากาศร้อนดีมากพอเย็นแล้วจะหยุดจะไม่ยืด
ยังไงสภาพ ครับ
ครับไม่ยืดอันนี้ของผมยังดีนะผมยังฉีดฮอร์โมนไปเรื่อยๆนี่อาทิตย์นี้ผมฉีดวางคารแล้วเมื่อวานนี้ฉีด
อือฮึ ครับ
เนี่ยนะก็ยังได้แค่แค่นี้นะตามหลักแล้วเดือนผมจะฉีดสักครั้งสองครั้งเนี่ยมันเขายืดเองเขาไปเองถ้าอากาศ
ครับ อืมอือ
ถ้าน้ำอุ่นนะ
ครับ ย
แต่หน้านี้ผมถึงไม่ใช้น้ำลึกน้ำพอประมาณมองเห็นดินน้ำก็ต้องเพราะต้องสูบใส่หน้านี้นะหน้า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 ฝนไม่ต้องสูบแล้วก็เราต้องสังเกตด้วยว่าน้ำถ้าน้ำเกาะเท้านี่เกาะขานี่
ครับ ครับ
ถ้ามันเกาะตามเส้นขนนี่ต้องใช้ปูนขาวน้ำเริ่มเสียผักเชชะงัก
ครับ
ผักเขาจะไม่ยืดทำไงก็ไม่ยืด
ครับ
หว่านปุ๋ยเข้าไปก็อยู่อย่างเก่า
อะฮะ
มันก็หน้าหนาวนี่แหละ
เออ
ศัตรูพืชมีอะไรบ้างครับ
ไหมครับ
ก็มีเพี้ยเขาจะกินใบแก่
ครับ
ข้างในเข้ามาข้างในเนี่ย
อืม
เพี้ยก็ต้องใช้เคมีมั่งมีไอ้แมงเหนียงใต้น้ำเดี๋ยวนี้มีแมงเหนียงใต้น้ำมาก่อนเราไม่สังเกตนะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มีแมงเหนียงใต้น้ำไอ้แมงตัวเล็กๆตัวเล็กๆดำๆเขาจะเขาจะเจาะปอดปอดคือนมเนี่ยพอเขาจะเจาะปอดแล้วเขาเข้าไปหาเถา
ตัวเหมือนเหมือน ครับ
เข้าไปหาเถาเลยนี้ผักจะจะหักต้องสังเกตว่าวันนี้ผักผักมาได้แค่นี้พรุ่งนี้จะมาแค่ไหน
อืม ครับ อ๋อ
ถ้าเขาโดนแมงเจาะอะไรเจาะเนี่ยเขาจะชะงักเลย
รู้จักเพียวได้ยังไงครับ
ก็ถามบ้านนี้เขาตอนนั้นก็ไม่รู้หรอก
ครับ
อ่าแล้วถามว่าเขาเปิดช่องไหนเขาว่าเขาเขาเคยเห็น
ครับ ครับ
ก็เลยขอเข้าไปแล้วไปเปิดแล้วก็โทรสั่งเลย
อืม
เออเอ๊ะฉีดข้าวเขายังใบเขายังกว้างใบเขายังใหญ่
ครับ
ก็ลองมาฉีดดูเอาฉีดดูเนี่ยก็ตัวนี้นะก็ใช้แล้วเห็นใบเขาจะใหญ่ใบเขาจะเขียววัน
ครับ
แล้วปอดเขาจะเนี่ยนมเขาจะขาว
อืม
นมผักเนี่ยอ่ะมันอ่ะมันเรื่องจริงถ้าดำแล้ว
ครับ
ผักก็ไม่ยืด
ครับ
พอรากก็รากก็จะดำ
อืม
อ่าราก รากผักเนี่ยต้องขาวแล้วก็รากเขาเนี่ย จะเป็นสีชมพู
ครับ
ครับนั่นนั่นถูกเลยอย่างนั้นมันตามหลักถ้าไม่หนาวจะยาวประมาณแค่นี้นี่รากนี่ต้องเป็นสีชมพูดำๆมันแสดงว่าผักไม่กินอาหารแล้วไม่กินปุ๋ยไม่กินอะไร
นี่
มีการเก็บผักกระเฉดยังไงบ้างครับ
อ๋อไปขายก็ประมาณประมาณแค่นี้
ที่เอาไปขายอะ
ประมาณ
อ๋อ ก็ประมาณสัก
เพราะเพราะต้องเว้นน้องไว้
ครับ
อ่าน้องนี่ให้เขาโตต่อเก็บท่อนพันธุ์ก็
ให้
ต้องตัดถึงนี่เอามาเอามามัดใส่หลัก
อย่างงั้นเลยใช่ไหมครับ? ครับ
อันนี้ประมาณสองเดือนได้มั้ง
ทำไมต้องมีแหนครับ
เพราะไอ้ผักกระเฉดก็แหนต้องอยู่ด้วยกันถ้าไม่มีแหนก็ไม่มีนมมีหน้าที่หุ้มนมหุ้มปอดไว้ช่วยปรับสภาพน้ำอะไรมั่งแต่ถ้าเน่าก็ไม่ได้เน่าก็เสีย
อะไรครับ อ๋อ ครับ อา
มีวิธีฉีดเพียวยังไงบ้างครับ
ผมว่า
เพียวเอ็กซ์
เพียวเอ็กก็ใส่ขวดแล้วน้ำขวดลิตรกว่าๆเนี่ย
ครับ
ขวดน้ำน้ำน้ำดื่มเนี่ย
ครับ
แล้วก็น้ำใส่เต็มขวด แล้วก็เอาใส่ทีก็ร้อยซีซีก็น้ำถังหนึ่ง
น้ำถังหนึ่ง
ยี่สิบห้าลิตรครับ
เนี่ย
ก็ใช้ผสมน้ำฉีดไปละออกไปนี่ฉีดพ่นมันก็มันก็ลงไปทั่วไปน่ะ
ให้
ผมติดเครื่องแล้วก็ปล่อยปืดไปเลย
อ๋อ
ติดเครื่องเครื่องสะพายอ่ะก็ใช้ ก็ตามตามสูตรเขาอ่ะ
ครับ
สี่สิบ ต่อน้ำ ยี่สิบห้าลิตรก็ เมื่อวานฉีด รู้สึกว่าจะห้าถังมันก็ไม่เปลืองนะดูจากยอด
อืม
ดูจากยอดถ้ายอดเขาใบสีเล็กๆหน่อยแล้วยอดเขาจะไม่ ไม่เคยพุ่งเราก็ฉีด
เมื่อก่อนได้แบบนี้ไหมครับ
ก็เมื่อก่อนก็ทำไม่ได้อวบเงี้ยก็ในแถบนี้ก็ก็มันก็ยังว่า ก็ไม่ใหญ่ทั้งนี้หรอกเอาไปขายตลาดนัดเหมือนกันแต่ที่ แม่ค้าที่เขารับประจำเนี่ยเขาบอกว่าผักกระเฉดเจ้านี้
ครับ
เขาบอกไม่มีเสี้ยน ลูกค้าที่เขาซื้อไปนะเขาบอกเขาไปต้มแกงอะไรเขาบอกไม่มีเสี้ยน
อืม ครับ
ครับ เขาต้องสั่งประจำทีบางเช้าก็แปดสิบกรัมบางวันเช้าก็ร้อยกรัม
ใช้เพียวกี่วันเห็นผลครับ
ใช้แค่ถ้าฉีดเย็น เช้าแล้วก็จะดูรู้แล้วว่า ใบเขาจะตั้งฮะใบเนี่ยใบอย่างนี้หมดเลยเนี่ยนี่ผมฉีดเมื่อวานเย็นนี้
มา
ยอดจะชูขึ้นเลยแต่แขนงดีแขนงจะเพิ่มขึ้นดีขึ้นกว่าไม่ใช้อ่ะ
อืม
ตามหลังนี่ข้อเขาไม่อย่างนี้หรอกถ้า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 ไม่ใช้ช่วยนะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ใช้เพียวช่วย ข้อเขาจะสั้น
อันนี้แดด
ประทับใจอะไรในเพียวครับ
ก็ประทับใจเรื่อง ใบเขียวใบใหญ่ใบตั้ง เนี่ย แล้วก็ไอ้ ข้อจะยาว
ครับ
ครับ
อืม เป็นยังไงบ้างครับ?
อ่าแล้วยอดอวบ ต้น เขาเรียกเส้นอ่ะ
ครับ
เขาเรียกเส้นเส้นจะอวบอย่างนั้นอ่ะเส้นจะใหญ่อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
ครับ
โอ้สุดยอด